ขณะนี้พี่โออยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์นะครับชั้นบนของ The Mall Life Store บางกะปิ เพื่อชมภาพยนตร์ที่เข้าใหม่ประจำสัปดาห์ของวันที่ 28 สิงหาคม วันนี้ดูไปแล้ว 2 เรื่อง เรื่อง Food Truck รักหมูเด้งพูดไปแล้วคลิปที่แล้ว แล้วก็เรื่องนี้พี่โอชมจบเป็นเรื่องที่ 2 นะครับ หนังไทยทั้งคู่ นี่คือหนังที่เขาส่งไปชิงออสการ์ปีนี้นะครับ พี่โอดูแล้ว ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มีความล้ำลึก มีความซับซ้อน แล้วก็ พี่โอเองไม่สามารถที่จะพูดถึงเรื่องนี้อย่างเต็มๆได้ คิดว่าน่าจะข้ามเรื่องนี้ไม่ทำรีวิวขนาดยาวนะครับ หรือว่าถ้าให้ทำก็คงจะต้อง ขอท้าทายว่าคลิปสั้นคลิปนี้จะต้องมียอดวิวถึงพันพี่โอถึงจะทำแต่พี่โอไม่สามารถที่จะ คุยหรือยกย่องเรื่องนี้เหมือนคนอื่นได้ เพราะว่ามีหลายจุดที่พี่โอไม่เห็นด้วยในการนำเสนอนะครับ ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องนำเสนออะไรขนาดนี้หรือว่าเน้นอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่ามันอึดอัดอะอึดอัดที่จริงอยากพูดแต่ว่ากลัวพูดแล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นเรื่องที่บอบบางละเอียดอ่อน แล้วก็ มีความเห็นแตกแยกกันอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับอ่ะพี่โอขอ spoil นิดนึงแล้วกันใครไม่อยากฟัง spoil ดีดทิ้งไปเลยนะครับ คือเขาเอาความตลก เอาความน่ารักของใหม่ดาวิกา เอาความตลกของเนื้อหาที่เราเห็นในตัวอย่าง มาหลอกให้เราเข้าไปดู แล้วก็ตีเราอย่างแรงด้วยเรื่องของการเมืองครับ เนี่ย คุณผู้ชมที่ไม่ดีดทิ้งแล้วก็ได้ดูเรื่องนี้แล้วก็คงจะเข้าใจ แต่ว่าใครที่อยากรู้ก่อนว่าเรื่องนี้เขาเน้นการเมือง หรือว่ารู้แล้วสบายใจว่าเขาเน้นการเมืองก็ไปดูเรื่องนี้ได้นะครับ ใครที่ไม่ชอบเรื่องการเมืองก็ข้ามเรื่องนี้ไป แล้วก็อวยชัยให้พรให้เรื่องนี้ได้ไปถึงรอบสุดท้ายของออสการ์กันนะครับ พี่โอก็แอบเชียร์เพราะว่าเขามีความสามารถมาก แล้วหนังเรื่องนี้มีความดีมาก ๆ คือมีความดีพอที่จะเข้าชิงออสการ์เพียงแต่ว่าพี่โอไม่เห็นด้วยกับ หลาย ๆ ประเด็นเท่านั้นเองครับ